สวัสดีค่ะ SK1 TV ดูได้ทุกที่ทีวีเพื่อนครู พบกับดิฉันพิชยาเขธรรมะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ มาพบกับรายการพิเศษผอ.เขตพบเพื่อนครู โดยท่านดร.กาญจนาเปรมพิรักษา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต1จะมาพูดถึงนโยบายการจัดการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เชิญชมได้เลยค่ะ
ค่ะพี่น้องเพื่อนครูผู้บริหาร สระแก้วเขตหนึ่งที่เคารพรักคะ การจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาด ของไวรัสโคโรนา 2019 หรือ โควิด -19 ของสำนักงานเขตของเรานั้น ขอกราบเรียนอย่างนี้นะคะว่าดำเนินการไป ใน 3 ระยะสอดคล้องกับนโยบายของสพฐ.นะคะในระยะที่ 1การเตรียมความพร้อมตั้งแต่ 1 เมษายนถึง 17 พฤษภาคม 63 นะคะและล่าสุดที่พวกเราได้ ร่วมรับฟังแนวทางการดำเนินงานไปพร้อมๆกันในวันที่ 5 พฤษภาคม 7 ถึง 8 พฤษภาคมในส่วนของการดำเนินงานในระดับโรงเรียนก็คิดว่าพวกเราทุกคนคงจะมีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกราบเรียนอย่างนี้นะคะว่าในการประชุมครูหรือการดำเนินการในลักษณะที่จะให้คน มารวมกันเยอะๆเนี่ยขอให้ใช้ช่องทางที่เหมาะสมนะคะให้คำนึงถึงระยะห่างนะคะแล้วก็ในการประชุมนี้ก็เพื่อที่จะ ให้ท่านผู้บริหารเนี่ย สร้างความรู้ความเข้าใจแก่เพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนแล้วก็มอบหมายภารกิจ ประการที่2ก็คือประชุมผู้ปกครองในช่องทางที่เหมาะสมเช่นกันนะคะเพื่อที่จะ สร้างความเข้าใจร่วมกันเช่นกันนะคะ ในส่วนของครูและบุคลากรทางการศึกษานั้น ก็จะอยู่ในช่วงของการวางแผนการจัดการเรียนการสอนแล้วก็ลงพื้นที่เพื่อประสานความเข้าใจกับ ผู้ปกครองและนักเรียนในการที่จะดำเนินการร่วมกันนะคะนอกจากนั้นก็ดำเนินการสำรวจความพร้อมแล้วก็รายงานผล ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของเราค่ะ สำหรับระยะที่2เป็นระยะทดลองจัดการเรียนการสอนนะคะซึ่งจะเริ่มในวันที่ 18 พฤษภาคมถึงวันที่ 30 มิถุนายน 63 นี้ นะคะผู้ที่มีบทบาทสำคัญที่สุดก็คือครูและผู้บริหารโรงเรียนนะคะ ครูก็จะต้องมีหน้าที่ในการเตรียมแผนการจัดการเรียนรู้โดยการ เตรียมใบงานล่วงหน้าแล้วก็จะเตรียมเอกสารแบบฝึกจัดทำแฟ้มรายสัปดาห์เพื่อมอบให้แก่ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนเป็นการล่วงหน้านะคะแล้วก็สื่อสารผู้ปกครองและนักเรียน ตลอดระยะเวลานะคะเช็คชื่อการเข้าเรียนและรับชม DLTV พร้อมกับนักเรียนด้วยนอกจากนั้นก็จะต้องทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับนักเรียนและผู้ปกครองค่ะ ติดตามเยี่ยมบ้านรับส่งแฟ้มงานประจำสัปดาห์นะคะในส่วนของผู้อำนวยการโรงเรียนก็กำกับติดตามส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานนะคะแล้วก็รายงานผลต่อสำนักงานเขตพื้นที่ระยะที่3เป็นระยะจัดการเรียนการสอนทางไกลนะคะซึ่งจะต้องเริ่มตั้งแต่วันที่1กรกฎาคม63ถึง30เมษายน64นะคะซึ่งระยะนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ช่วงค่ะ นะคะช่วงที่1หากสถานการณ์โควิด -19 ไม่คลี่คลายเราก็จะต้องทำการประเมินผลการดำเนินงานในระยะที่2ที่ผ่านมาว่ามีปัญหาอุปสรรคมีข้อจำกัดอะไรเราจะต้องปรับปรุงแก้ไขนะคะแล้วก็จัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบทางไกลที่ดำเนินการมานะคะโดยสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษานะคะผู้บริหารแล้วก็เขตพื้นที่ก็จะกำกับติดตามประเมินผลอย่างใกล้ชิดนะคะนี่คือ กรณีที่1กรณีที่2หากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายนะคะ เราก็จะเน้นการเรียนการสอนในโรงเรียนเป็นปกติโดยเว้นระยะห่างทางสังคมและต้องสวมหน้ากากอนามัย 100% ค่ะแล้วก็มีการป้องกันการที่จะ มีการแพร่ระบาดของเชื้อนะคะแล้วก็มีแผนเตรียมการรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆนะคะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นนะคะในทั้งนี้ทั้งนั้นการดำเนินงานในสถานการณ์อย่างนี้ก็ต้องโดยคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดและสคบ.จังหวัดค่ะสิ่งที่จะต้องคำนึงคือการลดหรืองด การประชุมหรือกิจกรรมที่เป็นการชุมนุมของคนหมู่มากนะคะหากจำเป็นต้องมีมาตรการอาจจะใช้สื่อเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่นะคะหรือมีการติดต่อสื่อสารทาง ICT ที่เรานัดหมายกันนะคะ ก็ขอกราบเรียนนะคะว่าผู้บริหาร แล้วก็ ในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะเราก็จะมีการพบปะพูดคุยกับพวกเราอย่างสม่ำเสมอในส่วนของศึกษานิเทศก็จะมีการติดต่อสื่อสารกับพวกเราในหลากหลายช่องทางตามที่ เราจะนัดหมายกันไปเป็นระยะระยะนะคะแล้วก็ขอถือโอกาสนี้กราบเรียนนะคะว่าสำหรับเพื่อนครู และบุคลากร ทางการศึกษาสอบถามกันมามากก็คือการเข้า DLTV เนี่ยเข้าอย่างไรเนี่ยตอนนี้ท่านรองเรืองจันทพันธ์ก็ได้ทำคลิปวิดีโอนะคะว่าเข้า DLTV เนี่ยง่ายค่ะแค่2คลิกในเวลา5นาทีก็จะเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งนะคะแล้วก็ดำเนินการ เตรียมการอย่างล่วงหน้านะคะฝากกราบเรียนความห่วงใยความรักความปรารถนาดีไปยังพี่น้องเพื่อนครูและนักเรียนผู้ปกครองด้วยอุปกรณ์ประจำตัวค่ะ แม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะคลี่คลายไปบ้างแต่ อย่าประมาทกาดอย่าตกค่ะอุปกรณ์ประจำตัวแฮนด์เจลค่ะเราจะต้องมีประจำตัวนะคะแล้วก็ แอลกอฮอล์สำหรับพ่นนะคะที่จะต้องติดตัวให้เป็น ปกติในชีวิตของเรานะคะแล้วก็หมั่นล้างมือ นะคะงดการ เดินทางข้ามจังหวัดนะคะถ้าไม่จำเป็นนะคะก็ด้วยความรักความปรารถนาดีขอให้พวกเราทุกคนดูแลลูกๆนักเรียนของพวกเราอย่างดีที่สุดนะคะเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังขอฝากความ หวังไว้กับพวกเราทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงต่อไปเราจะพาทุกท่านไปพบกับสาระน่ารู้ สาระดีๆ ที่จะนำมาฝากทุกท่านกัน การแนะนำใช้เว็บ DLTV โดยท่านรองเรืองจันทพันธ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต1ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยค่ะ
เริ่มเลยนะครับ เราก็เข้าสู่หน้าเว็บ DLTV พิมพ์ dltv.ac.th ครับ พอเข้าสู่หน้าเว็บนะครับ ท่านก็ ทำตามผมนะทำตามผมก่อน ยังไม่ต้องไปดูอะไรแถวนี้นะฮะมันเยอะเกินไป นะครับ ขั้นแรกครูต้องมาดูตารางออกอากาศ แต่ละวันเขาออกอากาศยังไง ในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์นะครับ เลือกชั้นนะคลิกที่ตารางออกอากาศ แล้วก็มาเลือกชั้นป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 ป.ม.1 ม.2 อะไรว่าไปนะครับอันนี้เลื่อนซ้ายขวา อย่างผมสอนป.2 ผมคลิกที่ป.2 คลิกเสร็จ จะมีตารางสอนออกอากาศ คลิกดาวน์โหลดครับ รอแป๊บหนึ่งตรงมุมนี้ขึ้นมาแล้ว เปิดดู นี่คือตารางสอนออกอากาศชั้นป .2 ว่าในแต่ละสัปดาห์สอนอะไรบ้างนะครับอันนี้จะรวมทุกวิชานะครับทุกวิชาของป .2 ภาคเรียนที่1ก็ไปดูได้ครับผมจะปิดไปก่อนนะครับ เมื่อเราได้ตารางออกอากาศว่าวันไหนแต่ละวันวิชาเราสอนอยู่ตรงไหนแล้ว 1. ตารางออกอากาศ 2. ชมล่วงหน้าสำหรับครูไปที่ชมล่วงหน้าเลยนะครับชมล่วงหน้าคลิกที่ชมล่วงหน้า เลือกชั้นครับ ผมสอนชั้นป .2 นี่ครับ คลิกหนึ่งที่ วิชาครับ จะเป็นรายวิชาแล้วแต่ท่าน ถ้าท่านสอนวิทยาศาสตร์จะเอาวิทยาศาสตร์ บางท่านสอนหลายวิชาก็เลือกเอา เลือกทีละวิชาผมเอาวิทยาศาสตร์มาดูก่อน พอได้วิทยาศาสตร์จบที่หน้านี้เลยจบที่หน้าเดียวเนี่ย ไม่ต้องไปดูอื่นแล้วครับเทอมนี้ นะครับ ปีการศึกษา 2563 เทอมที่1เนี่ยสอน ตรงนี้วิทยาศาสตร์เท่านี้ จบแล้ว ทีนี้มาดูมันมีอะไรให้เราบ้าง ด้าน ขวามือของเราเนี่ย ก็ไล่ลงมาก็จะมีวิทยาศาสตร์ 49 ชั่วโมง กำหนดการสอน มีครับคลิกเลย คลิกดูกำหนดการสอน นะครับ เปิดดูดิ ในกำหนดการสอนจะบอกเลยเริ่มวันที่ 18 เนี่ย หน่วยย่อยที่ 1 สิ่งมีชีวิต นักเรียน ครูผู้ปกครองต้องเตรียมอะไรสีไม้ดินสอไม้บรรทัดใบงานครับ วันที่ 20 วันที่ 25 พฤษภา เรื่องอะไรเตรียมอะไรในนี้คือ กำหนดการเรียนรู้นะครับไปเรื่อยๆเราดูเตรียมการล่วงหน้าได้วันที่ 18 เสร็จวันที่ 20 ต้องมีอะไรบ้าง นะครับ โอเคจบ ไล่ลงมานี่คือกำหนดการสอนต่อไปเป็นสื่อนี่คือของครู นี่ของนักเรียนนักเรียนเนี่ยมีทั้งฉบับเดิมกับฉบับปรับปรุง เราก็คลิกดาวน์โหลดมา ครับ ของครูเอาของครูก่อน นะครับ ของครูคลิกดาวน์โหลดมาเรียบร้อย คลิก เห็นไหมครับเป็นหนังสือ 285 หน้า นาน ก็สามารถที่จะปริ้นหรือจะเปิดดูได้ อยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ โอเคนะครับ ของนักเรียนล่ะเหมือนกันคลิกของนักเรียนเอาฉบับปรับปรุงคลิก ก็ได้ชุดกิจกรรมของนักเรียนแล้ว นะครับก็เปิดดู ตรงเนี้ย เรียบร้อย เรียบร้อย เนี่ย เรียบร้อยจบ ของนักเรียน สามารถได้แล้ว นะครับ ทีนี้อันนี้ของครู ทั้งเทอมนะครับเนี่ยทั้งเทอมนะทั้งเทอม นะ ทั้งเทอม 2563/1 นะครับทับ2นี่ยังเขายังไม่ออกมาให้ นี่สอนทั้งเทอมได้ครบหมดแล้วกำหนดการเรียนรู้ ชุดการกิจกรรมจัดกิจกรรมของครูชุดกิจกรรมของนักเรียนได้แล้วทีนี้ด้านซ้ายมือของเรา ตรงนี้แหละคือที่จะเรียนจะสอนในแต่ละวันตามตารางครับตามตาราง ยกตัวอย่าง วันที่18เนี่ยมันจะมีวันที่18วันที่20 25ก็เป็นไปตามวันก่อนวันที่18ครูก็มาดูก่อน คลิกเข้าไป เนี่ย คลิกเข้าไปวันที่18ออกมา นี่ก็คือ สิ่งที่ จะต้องให้นักเรียนชม ออกอากาศ เนี่ยครับ นี่คือ รายการที่ออกอากาศวันที่18หยุดไปก่อนนะครับ ข้างนี้ก็จะมีสาระการเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้ การวัดผลยังไงบ้าง อันนี้ สิ่งที่เรียนมาฝั่งนี้ที่เขาบอกว่าวันนี้มีอะไรบ้าง สำหรับนักเรียนก็จะมีสื่อประกอบ ก็คลิกดาวน์โหลดมา ก็มีแล้วเปิดขึ้นมาเจอแล้วนี่คือสื่อประกอบ นะครับ ไม่ได้ยาก หลังจากนั้นอันนี้ใบงานเด็ก ก็ดาวน์โหลดมาใบงานเด็กก็ได้ใบงานเด็กมาแล้ว ใบงานเด็ก จะทำยังไง จะปริ้นหรือจะทำยังไงให้เด็กอันนี้ค่อยว่ากัน แต่นี่สำหรับครูที่จะเตรียมไม่ได้ยาก จบแล้วครับจบแล้ววันที่18จบแล้ว มาดูวันที่19เหมือนกัน ไม่ใช่วันต่อไป19ไม่มีมี20วิทยาศาสตร์ก็คลิกเข้าไป ก็เหมือนเดิมนี่คือสิ่งที่จะสอนเด็ก นี่คือแผนการจัดการเรียนรู้ นี่คือสื่อ วันที่20มีสื่อสำหรับครู สื่อสำหรับการสอน นะครับกับใบงานนี่ใบงานก็เหมือนกันคลิกดาวน์โหลดไป แล้วจะมีวิดีโออีกเผื่อท่านอยากโหลดวิดีโอ ถ้าท่านไม่อยากโหลดก็ไม่เป็นไรมันมีอยู่แล้วก็เปิดให้นักเรียนดู แค่นี้แหละครับ แค่นี้แหละจบละ ท่านสามารถสอนเด็กเตรียมการล่วงหน้าได้ทุกอย่างแล้วครับ ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะหลายท่านไปรอโหลดจากไลน์จาก Facebook อะไรยุ่งยากเข้าเว็บ reltv.ac.th จบครับ แล้วก็ดู2อย่างเองตาราง ชมล่วงหน้า ส่วนชมสดกับชมย้อนหลังอันนั้นคือส่วนของทีวีที่จะให้ดูสดๆแล้วก็ดูย้อนหลัง นะครับเราไม่ต้องกังวลไม่ต้องยุ่งต้องยากเข้า2เมนูนี้จบครับ จบ โอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดี
ก็จบลงไปกับสาระดีๆ ที่ทางสพป.สระแก้วเขต1ได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ยังมีสาระดีๆอีกมากมายรอทุกท่านอยู่ สามารถกดติดตาม Facebook เพจสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต1และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามได้ทางช่องทาง YouTube สามารถกด Subscribe ได้เลยนะคะ แล้วกลับมาพบกับ SK1 TV ดูได้ทุกที่ทีวีเพื่อนครูได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ